สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่องเปรียวชาแนลเนาะค่ะ เปรียวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็เขียนคอมเมนต์ไว้ให้เปรียวนะคะ แล้วเปรียวก็ เฮ็ด เกี่ยวกับการหาแฟนต่างชาติ เนื่องจากว่า FC นะคะอยากรู้ว่า หาแฟนเขาหากันหม่องใด เขาพบเจอกันจั่งใดนะคะ แล้วกับวิดีโอนี้เปรียวก็จะพูดให้ฟังนะคะว่า ถ้าเราหาตาม แอปต่างๆที่เปียวให้ไว้แล้วนะคะ เฮาบ่มั่นใจนะคะเฮาก็ต้องใช้เวลาในการพิสูจน์นะคะบ่ซั้นก็ ไปหาตามสถานที่ท่องเที่ยวจั่งซี้เนาะค่ะ เช่น หม้องใดที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวไปดื่มข้างนอกจั่งซี้นะคะเฮาก็ไปพูดคุยเท่ากับเฮาไปแลกเปลี่ยนนะคะแลกเปลี่ยนภาษาศึกษาใจคอวัฒนธรรมของเขา ถ้าเฮาบ่สะดวกที่จะไปในที่แบบนั้น เฮาก็หาตามอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะคะ อย่างที่เปียวให้ไว้ในวิดีโอคลิปที่แล้วนะคะ เปียวเข้าใจนะคะว่าคนที่เขาสนใจอยากหาคู่ ต่างชาตินะคะ เป็นเรื่องปกติค่ะ เปียวก็เลยออกมาเฮ็ดให้ท่านผู้ชมที่สนใจนะคะ ถ้าผู้ใดบ่ชอบก็ปล่อยผ่านไปนะคะ ตอนนี้นะคะ อากาศอยู่ประเทศสวีเดนกำลังเริ่มดีนะคะ ก็กำลังสวยงามนะคะ เปียวเองก็มาทำงานเหมือนเดิมนะคะ ก็ นวดลูกค้าไปเหลืออีกคนนึงค่ะเดี๋ยวเปียวก็จะกลับบ้านนะคะ วันนี้เปียวก็จะมาพูดถึง การใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศค่ะ การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนนะคะ หลังจากที่เฮา พบเจอแฟนเฮา สานสัมพันธ์เฮารู้แล้วว่าเขาถูกใจเฮาเคมีตรงกันนะคะ เฮาย้ายมาเยี่ยมชมมาวีซ่าท่องเที่ยวนะคะ การที่เฮามาวีซ่าท่องเที่ยวข้อดีคือ เฮาสามารถมาเรียนรู้นะคะ ขนบธรรมเนียมที่เขาอยู่นะคะ วีซ่าท่องเที่ยวบางคนอาจจะเฮ็ดมาประมาณ 1 เดือนถึง 3 เดือนนะคะ มาเรียนรู้ใจคอผู้ชายนะคะ เป็นอีหยังที่ดีมากเลยนะคะ เพราะว่าเฮาต่างคนต่างขนบธรรมเนียม การกิน การอยู่ก็แตกต่างกันนะคะ เฮาต้องมาเบิ่งนะคะว่าเขาอยู่แบบใดใช้ชีวิตแบบใดก่อนจะมาเป็นคู่ชีวิตนะคะ พอเฮามาเป็นคู่ชีวิตกับเขามาใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศเนาะค่ะ ให้เฮามามองหาอาชีพค่ะ ว่าเฮาจะเฮ็ดอาชีพอิหยังถ้าเฮา ตกลงปลงใจที่จะมาอยู่ในต่างประเทศแล้วนะคะ ให้เฮาเตรียมหาอาชีพค่ะบ่ว่าจะเป็น อาชีพนวด อาชีพเสริมสวย อาชีพทำความสะอาด ล้างจาน หรือว่า อาชีพ ตามสวนดอกไม้ลงดอกไม้ลงเรือนดอกไม้จั่งซี้นะคะ เก็บผลไม้ขายก็ได้อาชีพก็ได้เงินนะคะพอไปแลกเป็นเงินบ้านเฮาก็ได้ค่อนข้างเยอะเลยล่ะค่ะ ช่วงหน้าร้อนนะคะ สาวๆคนไทยไปหาเก็บผลไม้บลูเบอร์รี่ลิงง่อนอิหยังซี้ ได้เงินกลับบ้านหลายเลยนะคะท่านผู้ชม นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวกะแค่มาบอกเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้ผู้ใดที่สนใจที่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับสามีต่างชาติ หรืออยากมีแฟนต่างชาตินะคะ บ่ต้องอายค่ะ แค่กล้าที่จะเปิดใจกล้าที่จะเรียนรู้นะคะบ่ว่าสามีประเทศใด ผู้ชายประเทศใด ถ้าเราเจอคนที่ใช่เคมีตรงกัน ชีวิตมันก็จะเรียบหรูนะคะ แต่ถ้าเรามาแล้วเราเจอคนที่ไม่ใช่ เราก็ต้องเริ่มต้นใหม่นะคะ เราก็ต้องหาคนที่ใช่ที่สุดของตัวเอง แต่ถ้า ไม่เจอคนที่ใช่ แต่ถ้าเราพอใจในสิ่งที่มีอยู่ ชีวิตเราก็มีความสุขค่ะท่านผู้ชม บ่ว่าอิหยังก็ตามค่ะท่านผู้ชม เราบ่สามารถไปเปรียบเทียบกับคนอื่นได้นะคะว่าของเราดีกว่าหรือของเราแย่กว่า ถ้าเราอยากมีความสุขเราก็พยายามอยู่กับสิ่งที่เรามี แล้วก็พยายามจูนให้ติดนะคะ จูนกัน เปรียวเองก็บ่ได้มีชีวิต perfect อิหยังมากนะคะ ในต่างแดน แต่ เปรียวอาศัยว่าเปรียวมีงานเฮ็ด แล้วเปรียวก็มีแฟนที่ เขาดูแลเราเวลาเราเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ แล้วเราก็มาช่วยเหลือกันเกื้อกูลกันนะคะ ช่วยเหลือ เรื่องการงาน ช่วยเหลือเรื่องที่อยู่อาศัยนะคะก็เฮ็ดให้เรามีความสุขได้นะคะ ทุกๆวันของเราเป็นวันที่ดีที่สุดค่ะ ถ้าเราอยู่กับความเป็นจริง เปียวคิดแบบนี้นะคะ เปียวขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านที่กำลัง มีเป้าหมายอยากเดินทางมาใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ เปียวเป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ อย่ายอมแพ้เด้อค่ะ สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะ บ๊ายบาย